ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับที่ 1 ด้วยคะแนน 97.8 คะแนน ได้แก่ เด็กหญิงซาเดียวัฒนเวชค่ะ ค่ะและผู้ที่ได้รับคะแนนอันดับที่ 2 ด้วยคะแนน 97 คะแนนนะคะ ได้แก่ เด็กหญิงณจวามีพลกิจค่ะ ผู้ที่ได้รับคะแนนอันดับที่ 3 ด้วยคะแนน 96.91 คะแนน ได้แก่ เด็กหญิงฮานุสุหลงค่ะ ค่ะและในระดับชั้นปีที่ 2 นะคะ ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ด้วยคะแนน 84.95 คะแนน ได้แก่ เด็กชายดามิตรชุมพรค่ะ ค่ะและผู้ที่ได้รับคะแนนอันดับที่ 2 ด้วยคะแนน 84.1 คะแนน ได้แก่ เด็กหญิงซาร่าการประเสริฐค่ะ ผู้ที่ได้รับคะแนนอันดับที่ 3 ด้วยคะแนน 76.05 คะแนน ได้แก่ เด็กหญิงฟาตินม่วงขำค่ะ ค่ะและในระดับชั้นปีที่ 3 ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดอันดับที่ 1 ด้วยคะแนน 95.2 คะแนน ได้แก่ เด็กชายอันมาแสงมหมัดค่ะ
อันหมาถ่ายรูปดิ
ค่ะและผู้ที่ได้รับคะแนนลำดับที่ 2 ด้วยคะแนน 95 คะแนน ได้แก่ เด็กหญิงวีดาพีบัตรค่ะ
บิดา
ผู้ที่ได้รับคะแนนลำดับที่ 3 ด้วยคะแนน 94.7 คะแนน ได้แก่ เด็กชายฮัสบีร็อกฟอร์ค่ะ
อืม ครับ
และในระดับชั้นสุดท้ายนะคะ ระดับชั้นปีที่ 4 ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดลำดับที่ 1 ด้วยคะแนน 94.8 คะแนน ได้แก่เด็กชายยาบิดเลาะฟอร์ค่ะ
เอ้
ค่ะและผู้ที่ได้รับคะแนนลำดับที่ 2 ด้วยคะแนน 84.3 คะแนน ได้แก่ เด็กชายฮัมบาลีเจริญศรีค่ะ ผู้ที่ได้รับคะแนนลำดับที่ 3 ด้วยคะแนน 81.95 คะแนน ได้แก่ เด็กชายฮานิฟยิ่มสวัสดิ์ค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนจากน้องฮานิฟยิ่มสวัสดิ์นะคะพอดีว่าไม่สบายค่ะ ค่ะขอขอบคุณท่านประดิษฐ์รัตนโกมลนะคะขอบคุณค่ะ